สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะพากันมากวาดถนนคือเก่าเนาะ พอดีว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ แล้วกะแลงมื้อวานนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ก็เบิดคืน มื้อวานนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงเนาะ มามื้อนี้ก็อากาศก็มืดครึ้มอยู่ สิตกอีกแล้วนี่ เฮาก็พาทีมงานมากวาดใบไม้คือเก่ามื้อนี้ บรรยากาศชุ่มเย็น เอาเร็วๆ หน่อย เร็วๆ หน่อย มีที่ไหนฝนตกบ้างครับ ช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับ ที่นี่ลาดกระบังฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังมืดครึ้มอยู่ มีที่ไหนฝนตกบ้างช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับทุกคน เฮาก็สิกวาดกองไว้แบบนี้แหละทุกคน กวาดกองไว้ เดี๋ยวให้เขามาตักเอาเนาะ มื้อนี้ใบไม้ก็บ่ค่อยหลายปานใดดอก มันบ่มีลม มีแต่ฝนอย่างเดียว นี่ใบไม้ นี่ เสียได้ทางนี้ โอ้ ทางนี้หลายอยู่ วันนี้น้ำท่วมถนนบ้านยายพรอีกแล้ววันนี้ ใช่ไหมยาย น้ำท่วมไหมถนนทางมา ฮะ
ไหน
ทางมา
ไม่ได้มอง
ฮะ
ไม่ได้มอง
โอ้ วันนี้ไม่มองเด้อ เออ จะแนมใช้บัดนี้
นั่งรอฝนหาย
โอ้ นั่งรอฝนหายอย่างเดียว
เออ ฝนตกมันจะขี่รถมาทำไมอ่ะ
โอ้
ก็ไม่ได้
ตกแรงไหมที่นู่น
แรงเลย ตกทั้งคืนเลย
โอ้ แรงด้วย
ตกทั้งคืนเลยเนาะ ยายพรเปิดพัดลมหนาวอ่ะ มีพัดลมนอน
พายุเข้า พายุเข้ายาย ใช่ไหมยาย วันนี้พายุเข้า 3 วัน เราก็ทำงานอยู่ในร่มแบบนี้แหละ ชอบไหมแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ชอบไหม
ชอบ
โอ้ ชอบ โอ้ บรรยากาศแบบนี้คนสวนชอบ วันนี้ฝนน่าจะตกมาทั้งวันอีกแล้วทุกคน ดู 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 นี่มืดมาอีกแล้ว วันนี้จะกวาดถนนเสร็จไหมเนาะยายเรา ฮะ เราจะกวาดถนนเสร็จไหมเนาะ เร็วๆ เร็วๆ ฝนจะมาแล้ว กวาด ช่วงนี้กวาดอันรีบร้อนนี่ รีบร้อนกลัวฝนจะตก มาแล้ว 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 มื้อนี้คือสิกวาดบ่แล้วดอกมัน ฝนน่าจะตกก่อน อย่าหยอก อย่าหยอก เขาห้ามหยอกคนสวน เขาห้ามหยอกคนสวนนะ เออ เขาห้ามหยอก ฟังนะ
ทีนี้รถราไม่ขี่แล้ว
กับงานที่หัวหน้าสั่ง
ยังไงแล้วเนี่ย
แต่จงปล่อยให้หัวหน้าเครียดกับงานที่เราทำ
เออ เยี่ยม เออ มันต้องแบบนี้แหละ เดิน เดินอย่างเดียวเขาบอกช่วงนี้ ทำไมถึงเดินอย่างเดียว เออ เขาก็อยากออกกำลังกายบ้างแหละเนาะยาย บ้านเมืองบงมัน ใช้เบิ้งเบิ้ง ลองพื้อเบิ้ง เห็นบ่ คนนี้แฮงโหด บ่คันอันนี้
ก็เล่น
เออ ละยาน
เราใช้เป็นหั่งเรา
ละยานอยู่แล้ว